ท่านผู้ชมจำคลิป Unturned ล่าสุดได้ไหมครับ โดยครั้งนี้เนี่ยเราจะเข้าไปให้ลึกกว่าเดิมนะครับใน Fur Peak Power Plant เพื่อจะไปกำจัดบอสและเราเอากล่องสุ่มมา แต่ปัญหาก็คือไม่รู้ว่าพอเราฆ่าบอสแล้วเนี่ยเราจะได้สักกี่กล่อง ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ในช่วงแรกๆเพราะว่าคลิปในช่วงตรงนี้เนี่ยเหมือนเรายังไม่ได้เปิดไมค์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาพากย์แทนนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นการที่เราจะเข้าประตู Deadzone ก่อนเนี่ยก็อย่างแรกเลยก็ต้องหาพิมพ์เขียว ซึ่งมันเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นคีย์การ์ดนะครับในการเข้าประตูไปเพื่อไปหาบอส ซึ่ง พิมพ์เขียวเนี่ยก็อยู่ในราคาที่ 200G นะครับผมพอเราซื้อมาแล้วแล้วก็กดใช้ปุ๊บแน่นอนว่าวัสดุในการหาเนี่ยก็มันจะมีตามที่อยู่ในรูป craft นี่แหละ ก็คือเชือก 4 อัน แล้วก็ cotton wool อีก 2 อัน แล้วก็ Biohazard Filter 10 อัน ไอ Biohazard Filter ตอนแรกเราก็คิดว่ามันดูหายากนะ เพราะว่าเราต้องไปเอามาจากที่พวกเป็นโรงงานสารเคมีแบบกัมมันตรังสี อย่างโรงงานฮาซี่นั่นเอง แน่นอนว่าเราต้องไปเอาจากที่นั่นนะครับ พอเราไปถึงโรงงานฮาซี่เนี่ยแล้วก็กำจัดซอมบี้ไปตามระเบียบ ในระหว่างที่กำจัดเนี่ยก็จะมี Biohazard Filter drop ใช่ไหมล่ะครับ แต่วิธีการฟาร์ม Biohazard Filter เนี่ย มันมีวิธีหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าจะเยอะกว่าฆ่าซอมบี้ธรรมดานะครับ ก็คือเราต้องฉีกชุดฮาซี่ออก แน่นอนว่าในโรงงานฮาซี่เนี่ยจะมีชุดให้เราสามารถเก็บได้แล้วก็เอามาฉีกออก ซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งการฟาร์มของ Biohazard Filter ที่ดีนะครับ พร้อมกับเศษผ้าที่เราสามารถทำเชือกได้ทั้งหมด 4 อันนะครับ ก็ถือว่าเสร็จไปอีกหนึ่ง หลังจากที่เราเก็บ Biohazard Filter ครบ 10 อันเสร็จเนี่ยก็เราไปทักทายบอสกันอยู่ที่ชั้นบน ในนี้เนี่ยในโรงงานฮาซี่เนี่ยจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่ง จะเป็นบอสของโรงงานฮาซี่นั่นเอง แน่นอนว่าลักษณะโจมตีของบอสเนี่ยก็คือการยิงกระแสไฟฟ้านั่นแหละครับ แต่แน่นอนมันไม่คณามืออย่างปืนคิดที่เราใช้นั่นเองครับผม แน่นอนว่าหลังจากที่เรากำจัดแล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือหน้ากากที่พังนะครับ ซึ่งไอ้หน้ากากเนี่ยผมก็มีอยู่แล้วเราสามารถเอาไปขายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีหน้ากากเนี่ยก็เก็บเอาไป craft ได้นะครับผม ตอนนี้เรายังขาดไปอย่างหนึ่งก็คือ cotton wool Cotton wool นี้เราสามารถหาได้จากโรงพยาบาลนะครับ มันมีอยู่ 2 ที่ของใน map A6 polaris ก็คือจะเป็น Dimita หรือ ST Ellison นะครับ ตอนที่ผมไป ST Dimita เนี่ยก็ไม่เจอ cotton wool ก็เลยมาที่ ST Ellison ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีที่เราได้เจอ cotton wool อีก 2 อันนะครับ แล้วก็แจกลูกตะกั่วให้กับซอมบี้ไป 3 นัด พร้อมกับมีด 1 จึก พอเราเก็บครบแล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการ craft กุญแจ Deadzone ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก่อนจะไปที่ Deadzone อีกครั้งเนี่ยก็ต้องเคลียร์ของเคลียร์พื้นที่เคลียร์กระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า ในตัวบอสเนี่ยอาจจะ drop กล่องออกประมาณสัก 3-4 กล่องก็เป็นได้นะครับ และแน่นอนว่าหลังจากที่เรากลับมาบ้านเนี่ยบ้านก็นั่นแหละโดนยกเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกม Unturned นี้นานเกินไปประมาณสัก 7 วันเนี่ยแน่นอนก็นั่นแหละเป็นไปตามนั้น แล้วก็ขอจบในการพากย์เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่านะ รู้สึกว่าประตูทางเข้ามันจะอยู่ข้างในนะ มาเป็นฝูงเลย ประตูทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางนี้ทางนี้ เออ ปึ๊บ มานี่ โว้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  ทางขึ้นตรงนี้โอเค นะตรงนี้แล้วใช่ไหมโอเคจากนั้นแล้วก็ มีหลายชุดเลยดูที่ได้อะไร โอ๊ย ไหนดูดิ มีแค่อันเดียวอ่ะ What มีแค่อันเดียวเองเหรอ โอ้โห แล้วก็ ลืมไป ได้มาแค่นิดเดียวอ่ะแต่ก็นั่นแหละยังมีที่กล่องยังมีกล่องเดียวอ่ะ ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอเคออกจาก Deadzone โอเคนั้นเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า แล้วก็ได้ข่าวว่ามันมีภารกิจให้เราเปิดกล่องด้วยสินะ เนี่ย Ranger แค่กล่องเดียวนะ ดูสิเปิดแล้วจะได้อะไร ชวบ อ๋อ โอเค โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง โอ้ได้ทั้งชุดทั้งไอ้นี่ด้วยนะสไน โอเคงั้นกด YCK นั้นเก็บให้หมดเลย รู้แหละมันไม่พอ ดูคุ้มค่านะแต่ทำไมรู้สึกมันดูเหมือนไม่คุ้ม <laughs> โอเค เก็บเก็บเก็บ เรียบร้อย กับ Deadzone มาแล้วก็รับภารกิจ สำเร็จภารกิจ ได้ปืนคิด โอเค